สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับอ้ายในที่สุดนะจ๊ะเราก็ได้ดูภาพชุดเรียกไม้เรียวนะจ๊ะที่ถึงข้างในจะมี see through แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะเห็นสรีระที่เซ็กซี่เขาเรียกว่า figure ที่สวยงามนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราก็ safe นะจ๊ะอย่างที่เพื่อนๆบางคนมาคอมเมนต์ในช่องแอดบอกว่าน้องใส่ซับในใช่จะใส่แน่นอนเพราะว่าน้องเนี่ย safe มาอย่างดีแล้ว แต่ก็เพื่อความแฟชั่นทำยังไงให้ mix and match ออกมาแล้วมันดูเปรี้ยวแซ่บเข็ดฟันนะจ๊ะจน PF อุ๊ย มากดไลค์อะนะ แต่ก็กดบนหน้า LV กันก่อนนะจ๊ะ ส่วนบนหน้า IG หลักไปส่องกันเองสิจ้า จะได้ฟินกันเองด้วยสายตาของตัวเอง ไม่อย่างนั้นจะเข้าใน IG น้องลิซ่าให้แอดเห็นไหมเฮ้อเพราะฉันไปกดไลค์ล่วงหน้าพวกเธอแล้วนะ เออ <laughs> อ่ะก่อนที่เราจะไปอะไรนะจ๊ะขอมารายงานอีกอย่างหนึ่งนิดนึง เพราะจริงๆอะตอนที่เห็นน้องมาถึงสนามบินพร้อมกับน้องโรเซ่ที่สนามบินอินชอนเนี่ยก็เกือบจะมารายงานนะจ๊ะแต่รู้สึกว่าข่าวมันน้อยเกินไปก็เลยไม่มาลงมาลงพร้อมกับข่าวนี้ดีกว่าแซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะซึ่งน้องเนี่ยก็มาในสนามบินในลุคแบบ cool ๆสบายๆเหมือนเดิมที่เราเห็นกันกับชุดของแม่ Gigi Hadid ซึ่งก็มีการรี IG Story ถึงชุดที่น้องลิซ่าใส่ในแบรนด์ของแม่ด้วยมีความเอ็นดูโอบรับไม่ไหวแล้วทีเดียวนะจ๊ะซึ่งในรอบนี้ดูน้องเนี่ยจะใส่แมสมาด้วยเพราะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆหรือไม่สบายอะไรนี่แหละ ก็ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนๆนั้นอาจจะติดไข้ไปด้วยได้นะจ๊ะเอ็นดูความน่ารักของลูกสาวนี้มีการเอาแมสขึ้นมาปิดทางหน้า คือนี่เป็นการบอกแล้วว่าหน้าน้องลิซ่าเล็กขนาดไหน ของแอดใส่แมสทีเนี่ยปิดไม่ถึงจมูกหรือเปล่า <laughs> เป็นคนหน้าบานหนึ่งอิจฉาน้องที่แบบเป็นคนแก้มป่องไม่พอแต่ยังหน้าเล็กเหมือนตุ๊กตาน่ารักแล้วก็ตาโตเข้าใจป้าแก เสียงก็เล็กไปด้วยได้ยินไหมเนี่ย <laughs> อ่ะก็เอ็นดูกันไปมากับพร้อมกับน้องโรเซ่นะจ๊ะที่รอบนี้ก็อ่ะควงกันกลับบ้านไปนอนพักผ่อนกัน แต่ก็ปล่อยภาพให้เราได้แซบยั่วตรงข้ามกับลุคที่แบบเป็นสาวหวานสาว cool ๆไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าลุค after party นี่ดินระเบิดมากแกเข้าใจไหม ไม่ว่าจะเป็น see through นะจ๊ะที่ด้านในแบบ กลืนน้ำลายหนึ่งกลุ่มกับการเล่น body อย่างที่แอดบอกแล้วว่าน้องเนี่ยดูแลตัวเองดีขนาดไหนนะจ๊ะเครื่องนงเครื่องหน้าเอยผมเอยสีปากสีผิวฉ่ำวาวสะท้อนแสงตาแหละแสบไปหมดแล้วนะจ๊ะนี่ต้องใส่แว่นกันแสงนะทุกคน <laughs> ซึ่งในรอบนี้นะจ๊ะก็มีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมกับนางแบบสาวชาวเกาหลีใต้ชื่อดังคนนี้ที่ตอนนี้ไปโกอินเตอร์หลังจากที่เล่น Squid Game นะจ๊ะซึ่งเขาก็ชื่อว่าคุณโฮยอนนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าได้เจอกันแล้วก็ดีดากันมากคือน่ารักไม่ไหวก็น่าจะได้พูดภาษาเกาหลีด้วยกันอย่างแน่นอนมีโมเมนต์ถ่ายรูปให้กับน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะซึ่งแอดชอบมากตอนที่น้องลิซ่าของเราใส่ลุคนี้และใส่แว่นสีดำแกเซเลบริตี้หนึ่งขอพูดอีกครั้งว่า Celebrity of Celebrities เข้าใจปะอ๋อแล้วแน่นอนว่าภาพที่มาจาก IG ของลิซ่านั้นต้องบอกเลยว่า HD ตาแตก แล้วก็มีภาพ IG Story ที่ถ่ายวิดีโอกับคุณพ่อนิโคลัสนะจ๊ะ ซึ่งก็เจอกันในงาน After Party ด้วยเช่นกัน และตอนนี้น้องคุณลิซ่าของเราก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมากไม่หวัดไม่ไหวของ LV แล้ว เพราะว่าสร้างการเติบโต engagement engage ใจนะจ๊ะ ซึ่งแอดไม่ขอพูดซ้ำว่าเท่าไหร่ ไปย้อนดูในคลิปกันก่อนกันเอาเองนั่นเองเนี่ยจ้ะอ่ะแต่ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ย welcome ที่สุดลูกสาวเราไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะถ่ายรูปมีแต่คนเอ็นดูด้วยความที่ว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่มืออาชีพไม่พอ ยังมีนิสัยที่น่ารักกันด้วยเป็นกันเองเข้ากับทุกคนได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเพศไหน ไม่ว่าจะวัยอะไรนั่นเองนะจ๊ะอ่ะแล้วไม่พอแค่นั้น แอดเอาบรรยากาศเพิ่มเติมของการตัดต่อเบื้องหลังของหลุยส์วิตตองเนี่ยที่เอาน้องลิซ่าของเราขึ้นมาในจอหลากหลายหลายจอนะจ๊ะ นี่มันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่า นี่แหละจ้ะคนมีมูลค่าของ LV คือใครนั่นเองนะจ๊ะ ก็เลยเก็บมาฝากกันในคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะฟินไปด้วยกันกับแอดนั่นเองนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมาสั้นๆกันนิดนึง เป็นการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องลิซ่าก็อย่าลืมเด็ดขาดที่จะเข้าไปใน IG ของน้องลิซ่านะจ๊ะ ไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ดีๆและอย่าคอมเมนต์แต่สติกเกอร์นะคำเตือนต้องใช้ทั้งตัวอักษรและสติกเกอร์ผสมกันได้นั่นเองจ้า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไปติดดำเดี๋ยวจะแบบโดนลบการติดตามลบการมองเห็นอะไรก็ว่าไปเป็นปัญหาต่อ IG น้องเนาะเพราะฉะนั้นไปคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ไปแชร์ไปกด repost ไปกดไลค์กันเยอะๆนั่นเองนะชาวลิลิสทุกคน I love you นะจ๊ะ แอดไปกันก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า